เมื่อเร็วๆนี้ผมอ่านข่าวชิ้นหนึ่งผมอ่านแล้วผมก็สะอึกเศร้าใจรัฐมนตรีเศรษฐกิจมาเลเซียเพิ่งจะเจรจาเซ็นสัญญากับ อาร์ม อาร์ม คือบริษัทที่ผลิตไมโครชิปคือเขาไปเช่าไปซื้อไปเช่า license เทคโนโลยีจาก อาร์ม Chip Design มีสัญญาสิบปีรัฐบาลนี่จะจ่ายเงินเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านริงกิตหรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทพอรัฐบาลซื้อ license นี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาจะขยายไปให้โรงงานของเอกชนทั่วไปเลยที่มาเป็นสมาชิกตั้งสายการผลิตชิปชั้นกลางชั้นสูงออกมาเพื่อขายออกไปจะมีเงินกำไรปีละราวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน ล้านบาทหรือริงกิตต่อปีมูลค่าทางเศรษฐกิจก็จะกลับมาถ้าคำนวณทั้งวงจรจะมีอุตสาหกรรมที่เป็น supply โรงงานย่อยๆการจ้างงานอื่นประกอบมารวมไปแล้วมูลค่าทั้งระบบเลยนะจะได้ประมาณ สิบห้า ล้าน สิบหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านริงกิตที่สำคัญคือมันจะทำให้ จี ดี พี ของมาเลเซียเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินน้อยกว่าทำคาสิโนเยอะเลยแถมยังใช้อย่างชาญฉลาดกว่าไม่ได้ปล่อยให้เงินละเลงไปมั่วๆคุณแพรแพทองธารครับผมยังงงอยู่ไอ้ค่าซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณตั้งไว้ ห้าพัน ล้านเนี่ยคุณบอกหน่อยว่าคุณใช้อะไรไปบ้าง ห้าพัน ล้านคือพวกตระกูลชินวัตรนี่แปลกพอมีอำนาจแล้วเนี่ยใช้เงินของประเทศชาติเหมือนเงินของตัวเองเลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบินไปที่เยอรมนีต่อไปที่สวิตเซอร์แลนด์เหมาเครื่องบินไปค่าโรงแรมทูตบอกว่าให้ไปพักที่สถานทูตก็ไม่เอาจะพักที่โรงแรมอะไรทำนองนี้ท่านผู้ชมนี่มันเรือหายทั้งนั้นเลยนะฮะเมื่อเราฟังคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีของมาเลเซียแล้วเนี่ยรู้ได้ว่าการศึกษาดีมีความสามารถสูงการสำเนียงภาษาอังกฤษเขาชัดอธิบายชี้แจงตัวเลขอะไรเข้าใจง่ายบอกถึงเป้าหมายได้ชัดเจนดูแลคุณภาพไม่ต่างจากเวลาเราไปฟังคนจากรัฐบาลสิงคโปร์มาพูดตัวรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าการขยับครั้งนี้เพื่อที่จะขยับประเทศมาเลเซียสู่การผลิตสินค้าที่มี high value added มีการต่อยอดด้วยคุณค่าที่สูงสมัยก่อนนี่ประเทศเขาผลิตแต่สินค้าเซมิคอนดักเตอร์ขั้นต้นมูลค่าเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของห่วงโซ่กำไรตอนนี้เขาพัฒนามาระดับกลางแล้วขยับครั้งนี้เขาก้าวเข้ามาสู่ในขั้นกลางและขั้นปลายทำให้สามารถขายสินค้าที่เป็นขายของมูลค่าสูงราคาแพงที่สำคัญจะไม่ได้เป็นเพียงประเทศผู้ใช้ผู้ซื้อคนอื่นอีกต่อไปคุณทักษิณครับไหนเออวิสัยทัศน์คุณผมยังมองไม่เห็นเลยวิสัยทัศน์คุณอยู่ที่ไหนพอฟังเขาพูดมองจบดูบ้านเราก็ได้แต่ปลงพวกคุณที่มีอำนาจบริหารกันเต็มที่คนมีโอกาสได้ขึ้นเป็นคนใหญ่คนโตบ้านเรากี่ปีกี่ปีผ่านไปไม่ใช่เฉพาะยุคคุณนะคุณทักษิณหรือคุณอนุทินนะทำไมแม่งช่างแตกต่างคนละระดับปัญญากันมากกับประเทศอื่นอย่างนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วเซ็งไหมผมเนี่ยโคตรเซ็งเลยผมเนี่ยวันนี้เนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมันพิสูจน์ชัดเจนแล้วประจักษ์พยานมีหลักฐานมี ว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีคุณมีอะไรคุณมีแต่ประชานิยมอย่างเดียวคุณจะสร้างบ้านให้คนอยู่มีคนเข้ามาสมัครแล้วแสนคนและเงินที่คุณสร้างมันมาจากไหนวะคุณก็ขอยืมมาเอาจากรัฐบาลมาทักษิณและตระกูลชินวัตรชอบที่จะล้วงเข้าไปในในเก๊ะของรัฐบาลเอามาใช้เพื่อตัวเองเพื่อส่งเสริมตัวเองท่านผู้ชมครับเราเมื่อไหร่จะมีรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์อย่างมาเลเซียเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเรามีกระทรวง ดี อี มีมาตั้งนานแล้วแต่แม่งไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมไม่มีหาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้มีการพัฒนาระบบดิจิทัลไม่มีเรามีกสทช.ซึ่งดูแลฝ่ายโทรคมนาคมดูแลโน่นดูแลนี่แล้วดันทะลึ่งมีประธานกสทช.ซึ่งแม่งทำผิดกฎหมายโกหกคุณสมบัติตัวเอง <coughs> แล้วเรามีนายกซึ่งรับทราบเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำเรื่องทำราวเพื่อเสนอขึ้นไปที่ในในในราชสำนักแล้วบอกว่าที่พระองค์ท่านทรงโปรดเกล้าคุณหมอคนนี้ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะไม่มีคุณสมบัติเนี่ยขอพระราชทานโปรดเกล้าให้พ้นออกจากตำแหน่งก็ไม่ทำนั่งทับเอาไว้อย่างนี้ท่านผู้ชมนี่มันเป็นประเทศไทยที่มีอนาคตหรือเป็นประเทศไทยที่เราควรจะทิ้งมันไป